อ่ะเดี๋ยวน้องถือเฮือเลยไอ้แกะเลยเดี๋ยวน้องจะถือส้ม
ฮะ ไม่น้องแกะนี่แหละ เจ้าอื่นเขาก็กรีดให้ เอาออกมาให้ดูหน่อยเปิดเลยเปิดเลย เคอรี่เนาะ เอามีดกรีดเลยเอาดูข้างในสองอันเลย ดูสภาพดีเปล่า อย่าให้โดนของนะ ระวังระวังมันหล่นแตกนะค่อยๆเปิดนะ จะมีน็อตด้วยช่วยดูหน่อยว่ามีน็อตมาให้ไหม เอาแบบของออกมาเลย เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ Shopee Lazada ไง เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์แล้วมันไม่รับคืน อย่าให้โดนเป็นรอย
เดี๋ยวขอขยับมานี่หน่อยได้ปะคะ
ครับ อย่าหล่นนะ อีกอันหนึ่งแกะเลยอีกอันหนึ่ง ขอดูหน่อย ดูสภาพนะ
อันนั้นนี่มันมีอย่างข้างในแล้วนะคะ อันนั้นนี่ข้างในมันมีอย่างแล้วนะเจ้า
อ่ะแกะเลยโอเค ไฟ แตกร้าวหรืออะไรจะได้ตีคืน ตัดอีกหน่อยป่ะ
หัวไปโดนใส่
แต่อันนู้นใช้ได้อยู่ดูดีนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง ดูแข็งดี ใช้ได้ใช้ได้